ประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นปีที่สำคัญยิ่งต่อความมั่นคงของชาติและศักยภาพทางการทหาร โดยเฉพาะกองทัพอากาศไทยที่ได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาขององค์การปรับยุทธศาสตร์ใหม่และการเสริมเขี้ยวเล็บทางอากาศอย่างชัดเจน เหตุการณ์ล่าสุดที่มีการส่งฝูงบิน F สิบหก และ Gripen E Gripen ซี ดี เข้าลาดตระเวนชายแดนเป็นทั้งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์และการแสดงศักยภาพที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงผู้สังเกตการณ์จากต่างชาติ ต้องหันมาจับตามองว่ากองทัพอากาศไทยกำลังเดินไปในทิศทางใด ความเคลื่อนไหวครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการป้องกันภัยคุกคามตามแนวชายแดนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความพร้อมรบความทันสมัยของอาวุธและการวางรากฐานในระยะยาวสำหรับการรักษาอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยนั้นแม้จะเข้าประจำการมานาน แต่ได้ผ่านการปรับปรุงและอัปเกรดให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานบล็อก เจ็ดสิบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในโลก การอัปเกรดนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนเครื่องเก่าให้กลับมามีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่ยังเพิ่มขีดความสามารถในการรบสมัยใหม่ ทั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ ระบบอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมโยงเข้ากับเครือข่ายการรบ กองทัพอากาศไทยได้ปรับปรุงเครื่องให้รองรับภารกิจหลายรูปแบบ ทั้งการสกัดกั้นทางอากาศ การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และการลาดตระเวนทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ในอีกด้านหนึ่ง Gripen ที่ไทยจัดหาจากสวีเดนนั้นแม้จะมีจำนวนไม่มากแต่ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบัน ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล ความสามารถด้านเครือข่าย Data Link และระบบอาวุธปล่อยนำวิถีเมตอที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้ไกลเกินกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำให้ Gripen เป็นเครื่องที่สร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ให้กับกองทัพอากาศไทย นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการปฏิบัติการแบบหลายบทบาท สามารถสลับภารกิจจากการป้องกันทางอากาศไปสู่การโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างรวดเร็ว การที่กองทัพอากาศไทยส่งทั้ง F สิบหก และ Gripen เข้าลาดตระเวนชายแดนในปี สองพันยี่สิบห้า สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพไม่ได้พึ่งพาเครื่องบินรุ่นใดรุ่นหนึ่งเท่านั้น แต่ใช้การผสมผสานจุดแข็งของทั้งสองแบบ F สิบหก มีข้อได้เปรียบด้านจำนวนและประสบการณ์การใช้งานยาวนาน ขณะที่ Gripen เด่นด้านเทคโนโลยีและความสามารถในการรบแบบเครือข่าย การทำงานร่วมกันของทั้งสองแบบจึงทำให้ภารกิจลาดตระเวนชายแดนมีประสิทธิภาพสูงสุด สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างและตอบสนองต่อภัยคุกคามทุกรูปแบบ สิ่งที่น่าสนใจคือการจัดวางกำลังของกองทัพอากาศไทยในครั้งนี้ไม่ได้มองเพียงแค่การเฝ้าระวังชายแดน แต่ยังเป็นการส่งสารเชิงยุทธศาสตร์ไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ว่าไทยมีความพร้อมสูงและไม่ประมาทต่อสถานการณ์ใดๆการบินลาดตระเวนในพื้นที่ชายแดนมักเกี่ยวข้องกับปัญหาความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบค้าอาวุธ การเคลื่อนไหวของกลุ่มติดอาวุธ หรือความขัดแย้งในพื้นที่ทับซ้อน การที่กองทัพอากาศแสดงกำลังในลักษณะนี้จึงมีผลทางจิตวิทยาและการทูตทางทหารควบคู่กัน เมื่อมองในภาพรวมของปี สองพันยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่ากองทัพอากาศไทยกำลังเข้าสู่ยุคขององค์การปรับตัวครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการปรับปรุง F สิบหก ให้เข้าสู่มาตรฐานบล็อก เจ็ดสิบ การรับมอบ Gripen E ที่เริ่มทยอยเข้าประจำการการวางแผนอนาคตในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ และการเชื่อมต่อกำลังรบเข้ากับระบบเครือข่ายร่วมกับกองทัพเรือและกองทัพบกล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ศักยภาพทางการทหารของไทยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น Gripen E ที่กำลังเข้าประจำการนั้นถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญ เพราะไม่เพียงแต่เหนือกว่า F สิบหก เดิมในหลายด้านแต่ยังเทียบเคียงกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ทันสมัยที่สุดของภูมิภาค การติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนเรดาร์ศัตรู การใช้ Data Link ที่เชื่อมโยงกับทั้ง Gripen รุ่นอื่นและระบบป้องกันภัยทางอากาศภาคพื้นดินของไทย ทำให้เกิดเครือข่ายการรบที่สมบูรณ์และยากที่ฝ่ายตรงข้ามจะทะลวงผ่าน อีกจุดที่สำคัญคือการที่กองทัพอากาศไทยไม่ได้มุ่งเน้นเพียงการจัดหาเครื่องบิน แต่ยังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรองรับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเรดาร์ตรวจจับระยะไกล การปรับปรุงฐานทัพ การฝึกนักบิน และเจ้าหน้าที่ให้มีทักษะด้านเทคโนโลยีขั้นสูง รวมถึงการบูรณาการเข้ากับระบบอาวุธปล่อยนำวิถีจากภาคพื้นดิน ทั้งหมดนี้ช่วยยกระดับความพร้อมรบของประเทศให้อยู่ในจุดที่คู่แข่งต้องคิดหนักก่อนจะท้าทาย ในระดับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การเคลื่อนไหวของไทยย่อมถูกเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน มาเลเซียกำลังเสริมกองทัพอากาศด้วยเครื่องบิน เอส ยู สามสิบ และอาจจัดหาเครื่องบินรุ่นใหม่ เวียดนามมี เอส ยู ยี่สิบเจ็ด และ เอส ยู สามสิบ ที่ยังคงเป็นกำลังหลักอินโดนีเซียลงทุนในราเฟลและ เอฟ สิบห้า อี เอ็กซ์ ฟิลิปปินส์เองกำลังจะได้ F สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ ใหม่ความเคลื่อนไหวเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าภูมิภาคกำลังเข้าสู่การแข่งขันด้านอาวุธทางอากาศครั้งใหม่ไทยจึงไม่อาจหยุดนิ่งการส่ง F สิบหก และ Gripen ลาดตระเวนชายแดนจึงไม่เพียงแต่ปกป้องอธิปไตย แต่ยังแสดงให้เห็นว่าไทยกำลังตามเกมและพร้อมจะก้าวนำ อีกสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือประสบการณ์ของนักบินไทยที่ได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมกับกองทัพอากาศชั้นนำของโลก ทั้งการฝึกกับสหรัฐอเมริกาในโครงการคอบราโก การฝึกกับสวีเดน การแลกเปลี่ยนความรู้กับหลายประเทศ สิ่งเหล่านี้ทำให้นักบินไทยคุ้นเคยกับยุทธวิธีการรบสมัยใหม่ และสามารถนำมาปรับใช้กับเครื่องบินที่ทันสมัยได้ทันที การมีเครื่องบินดีเพียงอย่างเดียวไม่พอหากนักบินไม่มีประสบการณ์ก็ไม่สามารถใช้ศักยภาพเต็มที่ได้ กองทัพอากาศไทยเข้าใจเรื่องนี้ดีจึงลงทุนกับการฝึกอย่างต่อเนื่อง สำหรับภารกิจลาดตระเวนชายแดนในปี สองพันยี่สิบห้า แม้จะดูเหมือนเป็นการปฏิบัติการตามปกติ แต่ความจริงแล้วมีความซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง การใช้ F สิบหก ในการครอบคลุมพื้นที่กว้าง และการใช้ Gripen ในการตรวจจับเป้าหมายระยะไกลและเครือข่ายข้อมูลทำให้เกิดการผสมผสานที่ลงตัวเครื่องบินทั้งสองแบบสามารถแบ่งหน้าที่กันได้ชัดเจน โดยที่ F สิบหก สามารถทำหน้าที่สกัดกั้นหรือตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉิน ส่วน Gripen สามารถควบคุมการรบและส่งข้อมูลให้กับเครื่องบินลำอื่นหรือหน่วยภาคพื้นดิน ในด้านการเมืองระหว่างประเทศการแสดงกำลังทางอากาศในลักษณะนี้ยังส่งผลต่อการเจรจาและความสัมพันธ์ไทยสามารถยืนหยัดในฐานะประเทศที่มีความพร้อมและไม่อ่อนแอ การมี F สิบหก ที่ได้รับการอัปเกรดและ Gripen ที่ทันสมัยทำให้ไทยไม่ตกเป็นรองในการเจรจาเรื่องความมั่นคงหรือปัญหาพรมแดนที่อาจเกิดขึ้น ความมั่นคงทางอากาศจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งขององค์การทูตที่สร้างสมดุลให้กับไทยในภูมิภาค ทั้งหมดนี้สะท้อนว่าในปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพอากาศไทยไม่ใช่เพียงผู้รักษาอธิปไตยทางอากาศแต่ยังเป็นผู้สร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิภาค การส่ง F สิบหก และ Gripen ลาดตระเวนชายแดนเป็นภาพที่ชัดเจนที่สุดขององค์การผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี ความพร้อมและเจตนารมณ์ที่จะปกป้องชาติไทยแสดงให้เห็นว่าพร้อมรับมือกับความท้าทายทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะมาจากภัยคุกคามแบบดั้งเดิมหรือภัยคุกคามสมัยใหม่ การวางรากฐานในปีนี้จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของกองทัพอากาศไทยในทศวรรษข้างหน้า